อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกนะคะ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันเลยนะคะ ว่าเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยนะคะเขามีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ แล้วตอนนารายณ์ปราบนนทกเนี่ยนะคะ เป็นมาอย่างไรนะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องรามเกียรติ์นะคะ ผู้แต่งนะคะคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ หรือว่ารัชกาลที่หนึ่งของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งท่านเนี่ยนะคะเป็นรัชกาลแรกนะคะของวงจักรีนั่นเองนะคะ การแต่งเรื่องรามเกียรติ์นะคะ จุดมุ่งหมายของเขานะคะ ก็คือเป็นการเพื่อรวบรวมรามเกียรติ์นะคะ ให้มันเป็นฉบับที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ เรื่องรามเกียรติ์เนี่ยนะคะ ก็มีมาตั้งแต่สมัยเอ่อสุโขทัยแล้วก็มาอยุธยาแล้วนะคะ แต่ว่าพอมาสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะ ที่เป็นของรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ก็มีการสูญหายไปบ้างนะคะ รัชกาลที่หนึ่งท่านก็เลยนะคะ ให้มีการรวบรวมนะคะ เป็นฉบับที่สมบูรณ์ที่สุดเลยนะคะอ่านะคะ ลักษณะคำประพันธ์ของเรื่องรามเกียรติ์นะคะ ก็จะแต่งด้วยกลอนบทละครนั่นเองนะคะ ในเรื่องกลอนบทละครเนี่ยนะคะ ก็จะแต่งโดยนะคะ เป็นการประพันธ์ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งนะคะ เป็นการใช้เพื่อในการเล่นละครนั่นเองนะคะ ต้องอาศัยทำนองนะคะ ในการขับร้องนะคะ แล้วก็มีเครื่องดนตรีประกอบจังหวะด้วยนะคะ อย่างเช่นกรับในการประกอบจังหวะนั่นเองนะคะ นักเรียนหลายคนอาจจะเคยได้ยินการขับร้องกลอนบทละครมาบ้างแล้วนะคะ อย่างในละครจักรจักรวงศ์วงศ์นะคะ อ่านะคะ ทีนี้ลักษณะคำประพันธ์ของเขานะคะ ก็จะมีลักษณะเหมือนกับกลอนสุภาพเลย หรือที่เราเรียกว่ากลอนแปดนั่นเองนะคะ การสัมผัสของเขานะคะ ก็จะเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกลอนแปดเลยนะคะ แต่ว่าเข้ามาใช้ในการขับกลอนบทละครเท่านั้นเองนะคะ นักเรียน อ่านะคะ ทีนี้ความเป็นมาของเรื่องรามเกียรติ์นะคะ นักเรียนมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ ก็คือบทละครเรื่องรามเกียรติ์นะคะ ตอนนารายณ์ปราบนนทกเนี่ยนะคะ เป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หนึ่งอย่างที่เราทราบกันแล้วใช่ไหมคะนะคะ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าในเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยนะคะได้รับการยกย่องด้วยนะคะ ว่ามีความงามนะคะ ทั้งทางด้านวรรณศิลป์ ทางด้านวรรณเอ่อนาฏศิลป์นะคะ แล้วก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ของสงครามระหว่างพระรามแล้วก็ทศกัณฐ์ด้วยนะคะ นักเรียน อ่านะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องย่อกันเลยดีกว่าค่ะ ครูจะเล่าแบบคร่าวๆนะคะ ให้นักเรียนฟังเนาะนะคะ เนื้อเรื่องย่อนะคะ เขากล่าวถึงยักษ์ตนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่านนทกนั่นเองนะคะ มันจะมีอยู่สองตำรานะคะ นักเรียนจะเป็นนนทกก็ได้หรือว่านนทุกก็ได้นะคะ นนทกเนี่ยนะคะ เขามีหน้าที่ล้างเท้าให้กับเทวดานะคะ ที่มาเข้าเฝ้าอยู่ที่เอ่อที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวรนะคะ แล้วนนทกเนี่ยเขาก็จะนั่งอยู่ประจำอยู่ที่เชิงเขาไกรลาสนั่นเองนะคะ ในระหว่างที่นนทกเนี่ยเขาล้างเท้าให้กับเหล่าเทวดานะคะ เขาก็จะมักจะโดนเทวดาเนี่ยกลั่นแกล้งบ้าง ลูบผมบ้าง ตบหน้าบ้าง ดึงผมบ้าง จนผมนนทกเนี่ย ล้านหัวล้านไปหมดเลยนะคะ นนทกก็เกิดความแค้นใจนะคะ ก็เลยไปเข้าเฝ้าพระอิศวรนะคะ เพื่อให้พระอิศวรเนี่ยประทานนิ้วเพชรให้กับตนเองนั่นเองนะคะ พระอิศวรเห็นว่านนทกเนี่ยนะคะ เอ่อทำความดีความชอบรับใช้พระอิศวรมานานนะคะ พระอิศวรก็เลยประทานนิ้วเพชรให้ โดยนิ้วเพชรที่นนทกได้รับไปเนี่ยนะคะ ก็คือเมื่อไปชี้ใครเนี่ยคนนั้นก็จะตายทันทีทันใดนั่นเองนะคะอ่าเมื่อนนทกได้นิ้วเพชรมาแล้วนะคะ นนทกก็ไปล้างเท้าเหมือนเดิมเหมือนทุกวันที่เคยทำนะคะ แต่วันนี้ไม่เหมือนเดิมก็คือนนทกมีอิทธิฤทธิ์แล้วนะคะ สามารถชี้หมู่เทวดาเนี่ยให้ตายได้เพียงแค่นิ้วของตัวเองเลยนะคะ นักเรียนอ่านะคะ เมื่อนนทกมาล้างเท้าใช่ไหมคะ เทวดาก็มาเข้าเฝ้าพระอิศวรเหมือนเดิมนะคะ แล้วเมื่อพระเทวดามาเข้าเฝ้าใช่ไหมคะ เทวดาก็หยอกล้อนนทกเหมือนเดิม แต่คราวนี้นนทกนะคะไม่ยอม นนทกก็เลยใช้นิ้วเพชรตัวเองเนี่ยชี้เทวดาให้ตายหมดเลยนะคะ นักเรียนอ่าในระหว่างที่นนทกกำลังเอ่อใช้นิ้วเพชรชี้เนี่ยนะคะ พระอินทร์ก็มาเห็นพอดีแล้วพระอินทร์เนี่ยนะคะ ก็นะคะไปบอกพระอิศวรนะคะ ว่านนทกเนี่ยฆ่าเทวดาตายกลาดเกลื่อนหมดเลยนะคะ ทีนี้พระอิศวรเนี่ยนะคะ ก็ให้พระนารายณ์เนี่ยนะคะ แปลงร่างมาเป็นนางสุวรรณอัปสรนะคะ สวยงามเลยนะคะ นนทกเนี่ยหลงนางสุวรรณอัปสรนะคะ ว่านางสุวรรณอัปสรเนี่ยสวยงามมากเหลือเกินนะคะอ่านะคะ ก็เลยไปเกี้ยวพาราสีนางสุวรรณอัปสรนะคะ แล้วนางสุวรรณอัปสรก็หลอกล่อนะคะ ให้นนทกเนี่ยรำตามตัวเองนะคะอ่านนทกก็หลงกลนะคะรำตามนางสุวรรณอัปสรทุกท่าเลย จนมาถึงท่าสุดท้ายนะคะ ชื่อว่าท่านาคาม้วนหางนั่นเองนะคะ นนทกก็เผลอนะคะ ใช้นิ้วเพชรตัวเองเนี่ยชี้ไปที่ต้นขาของตัวเองนะคะ แล้วก็ล้มลงนะคะ เมื่อนนทกล้มลงเสร็จปุ๊บนะคะ พระนารายณ์จากที่เป็นนางสุวรรณอัปสรใช่ไหมคะ ก็แปลงร่างนะคะ เป็นพระนารายณ์นะคะ ที่มีสี่มือนะคะ เมื่อนนทกเห็นดังนั้นนะคะ นนทกก็รู้แล้วว่าตนเองเนี่ยถูกพระนารายณ์เนี่ยปลอมตัวมานะคะ เพื่อจะสังหารตัวเองนั่นเองนะคะ แต่นนทกก็กล่าวกลับไปว่าทำไมพระนารายณ์เนี่ยไม่ยอมเอ่อเป็นพระนารายณ์มาทำไมต้องแปลงร่างเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ พระนารายณ์ก็เลยตอบกลับไปว่าได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะให้นนทกเนี่ยลงไปเกิดใหม่นะคะ ไปเกิดชาติหน้านะคะ ให้มีสิบหน้ายี่สิบมือเลย ส่วนพระองค์เนี่ยนะคะ จะเกิดเพียงแค่มนุษย์เนี่ยนะคะ มีเพียงแค่สองมือเท่านั้นนะคะ นักเรียน แล้วก็จะตามไปสังหารนนทกต่อในชาติหน้านั่นเองนะคะ เมื่อนนทกตายแล้วนะคะ นนทกก็ได้เกิดมาเป็นยักษ์นะคะ ชื่อว่าทศกัณฐ์นั่นเองนะคะ มีสิบหน้ายี่สิบมือนะคะ แล้วส่วนพระนารายณ์เนี่ยนะคะ ก็อวตารนะคะ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์นะคะ ชื่อว่าพระรามอย่างที่เราทราบกันดีนั่นเองนะคะ แล้วก็มีสองมือเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนอ่ะ นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูตัวละครกันเลยนะคะ ตัวละครที่เด่นๆในเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีพระอิศวรนะคะ ก็คือเป็นเทวดาผู้เป็นใหญ่บนสวรรค์นั่นเอง มีกายสีขาวนะคะ เป็นที่พึ่งให้กับเหล่าเทวดาทั้งหลายนะคะ นักเรียน อ่านะคะ แล้วก็เป็นคนที่ประทานนิ้วเพชรให้กับนนทกด้วยนะคะ อ่านะคะ ตัวละครถัดไปนะคะ ก็จะเป็นพระนารายณ์นะคะ ซึ่งเป็นเทวดาผู้เป็นใหญ่ แล้วก็มาปราบนนทกนั่นเองนะคะ มีสี่กรก็คือมีสี่มือนั่นเองอย่างที่เราเห็นกันในภาพนะคะ แล้วก็มีอาวุธครบมือเลยนั่นเองนะคะ ก็มีคทาตรีจักรสังนะคะ แล้วก็ท่านเนี่ยประทับอยู่ที่เกษียณสมุทรนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าทะเลน้ำนมนะคะ ที่ประทับของพระนารายณ์นะคะ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นพระอินทร์นะคะ พระอินทร์เนี่ยนะคะ มีนะคะ มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ มีพระเนตรนะคะ ถึงพันดวงนั่นเองนะคะ อ่า นะคะ ก็คือมีดวงตา หนึ่งพัน ตานั่นเอง เรียกว่าพระอินทร์นั่นเองนะคะ อ่า ก็คือเป็นคนที่มาเห็นนนทกเนี่ยนะคะ ใช้นิ้วเพชรฆ่าเทวดาตายหมดเลยนะคะ อ่ะ ส่วนคนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นนนทกนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นยักษ์ทำหน้าที่ล้างเท้าให้กับเทวดาที่จะไปเข้าเฝ้าพระอิศวรนะคะ ก็ถูกเทวดากลั่นแกล้ง แล้วก็ใช้นิ้วเพชรเนี่ยชี้เทวดาตายกาดเกลื่อนหมดเลยนะคะ นักเรียน อ่า ทีนี้นะคะ บทละครเรื่องรามเกียรติ์นะคะ เขาให้แนวคิดอะไรกับเราบ้างนะคะ นักเรียน ที่ให้แนวคิดกับเราเนี่ยนะคะ ทำ เอ่อ ถึงแม้ว่าบทละครเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกเนี่ยนะคะ จะเป็นเพียงแค่ตอนสั้นๆนะคะ แต่ข้อสังเกตของกรบทละครก็คือเมื่อเปลี่ยนเรื่องมาเนี่ยนะคะ เมื่อเปลี่ยนที่จะเล่าเรื่องใหม่นะคะ เขาจะใช้คำว่ามาจะกล่าวบทไปนะคะ แล้วก็ต่อไปด้วยการบรรยายต่อไปเลยนะคะ อ่า นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมีการเปรียบเทียบให้เราเห็นภาพด้วยนะคะว่าตอนที่นนทกโกรธเนี่ยนะคะ ที่เหล่าเทวดาเนี่ยมาแกล้งตัวเองนะคะ เขาก็จะมี เอ่อ คำบอกว่าตาแดงดั่งแสงไฟฟ้าประมาณว่าโกรธมากเลย เทวดาชอบมาแกล้งทุกวันเลยนะคะ อ่า ทำให้เราเห็นภาพนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบว่าฤทธิ์ของนิ้วเพชรเนี่ยมันเสียงดังมากเลย ดั่งพิษอสุนีไม่ทนได้นะคะ คือเสียงดังกาดเกลื่อนไปหมดเลยนะคะ ทำให้เห็นภาพของเหล่าเทวดาครุฑนาคเนี่ยที่ไม่อาจต้านทานพลังของนิ้วเพชรของนนทกได้นั่นเองนะคะ อ่า นะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนนอกจากว่าพระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์แล้วเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีคุณค่าเพียงแค่วรรณศิลป์นะคะ อย่างเดียวนะคะ ยังสะท้อนถึงคุณค่าของเนื้อหาด้วยนะคะ ว่าพฤติกรรมของคนในสังคมปัจจุบันนะคะ ดังจะเห็นได้ว่าอำนาจเนี่ยเมื่อตกอยู่ในมือของคนที่ลืมตัวใช่ไหมคะ ก็จะเกิดผลร้ายตามมานะคะ ผู้มอบอำนาจเนี่ยจะต้องดูก่อนว่าคนที่ได้รับอำนาจไปแล้วเนี่ย เขาเนี่ยสามารถรับผิดชอบอำนาจตัวเองได้หรือไม่นะคะ อ่า นะคะ แล้วก็นะคะสามารถ เออ เหมือนกับว่าสะท้อนพฤติกรรมของโลกปัจจุบันได้ด้วยนะคะ ความคิดความอ่านต่างๆของตัวละครเนี่ยนะคะ สามารถมาบอกในยุคปัจจุบันได้ด้วยว่าถ้าเราเป็นอย่างนนทกเนี่ย เราก็จะ เอ่อ ลงท้ายด้วยตายเหมือนกับนนทกถ้าเราใช้อำนาจในทางที่ผิดด้วยนะคะ นักเรียน อ่า นะคะ คุณค่าด้านงานประพันธ์นะคะ คุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะ เขาบอกว่าการดำเนินเรื่องเนี่ยรวดเร็วกระชับนะคะ แล้วก็ชมความงามของนาง เอ่อสุวรรณอัปสรด้วยที่พระนารายณ์แปลงร่างมาคือสวยงามมากเลยจนนนทกเนี่ยหลงเสน่ห์นะคะแล้วก็คุณค่าด้านสังคมด้วยนะคะบอกว่าสังคมจะอยู่อย่างสงบสุขถ้าเรามีน้ำใจต่อกันเกื้อกูลกันแล้วก็ไม่ข่มเหงกันนั่นเองนะคะนักเรียนนะเหมือนอย่างเช่นในเรื่องนี้นะคะที่นนทกเนี่ยถูกรังแกใช่ไหมคะนนทกก็คับแค้นใจนะคะจะล้างแค้นให้หมดเลยนั่นเองนะคะแล้วก็เทวดาก็ตายกัดเกลื่อนหมดเลยแล้วตัวเองก็ต้องมาตายด้วยน้ำมือของพระนารายณ์นะคะจงก่อเป็นสงครามในขั้นตอนต่อมานั่นเองนะคะนักเรียนอ่านะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบพระนารายณ์นะคะเอ่อรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกไว้เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าทุกคนนะคะจะได้รับความรู้นะคะไม่มากก็น้อยนะคะทุกคนสวัสดีนะคะ